วันธรรมโสนะเป็นวันพระที่พวกเราก็จะได้ มีโอกาสได้ทำบุญตักบาตร ได้สวดมนต์ทำวัดสวดมนต์อยู่วัดปฏิบัติธรรม รักษาศีลสมาทานศีล นะ โดยปกติจะเป็นอย่างนั้นนะโดยทั่วไป นะแต่สำหรับ ที่ถ้ำดาวของเรานั้นก็แล้วแต่จะพร้อมนะมาวันไหนเราก็ ทำกันอยู่เหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเข้าพรรษาออกพรรษา การสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติเดินจงกรม นะเป็นกิจเป็นเรื่องที่เราจะต้องพึงกระทำนะเพราะนั้นก็ขอฝาก ทางพระภิกษุแล้วก็ แม่ขาวแม่ชี นั่นคือเรื่องของจิตเรื่องของกิจวัตรเรื่องของการที่เราควรจะทำนะอย่าได้ดีเร้นอย่าไปเห็นแก่ตัวนะเป็นนิสัยที่หลวงพ่อประทวนไม่ชอบเป็นอย่างยิ่งเลย นะเพราะนั้นการปรับตัวปรับใจเนี่ยการอยู่ความเป็นสมณะสารูปหรือเป็น อุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในวัดเรามีกิจวัตรที่ต้องร่วมกัน นะกิจวัตร10 อย่าง นะทำวัดสวดมนต์ หมั่นประชุมเป็นนิจทำจิตร่วมกัน ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะโดยเฉพาะยิ่งหลวงพ่อเป็นคนที่ถือมากนะ ในเรื่องลงขบฉันเนี่ย นะถ้าจะถามแม่ชีแม่พราหมณ์เก่าๆจริงๆแล้วเนี่ย แม่ชีอุยแม่ของหลวงพ่อเองนี่อนุญาตหลังจากอายุ80แล้วนะที่ไม่ให้ลงฉันนอกนั้นต้องลงมาฉันร่วมกันทั้งหมด นะเพราะนั้นวันนี้จะพูดเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะ สำหรับ การตีเตือนนะ แม่ขาวแม่ชี นะควรจะลงฉันด้วยกันเพื่อฟังธรรมเพื่อแสดงความเป็นสามัคคีเพียบพร้อมหรือมีปัญหาอะไรเราจะได้ตีเตือนเราจะได้พูดกล่าวเป็นช่วง ฉัน และแม่ของหลวงพ่อเองนี่หนังสือก็สวดไม่ได้นะแม่ชีอุยเนี่ย ไม่ได้เรียน ทำวัดสวดมนต์ก็ไม่เคยให้ขาดนะหลังจากก่อนที่อายุจะถึง80นะเพราะนั้นก็คนอื่นก็คงไม่สำคัญกว่าแม่นะ ไม่ได้มายก ประเด็นข่มขู่นะต้องถามแม่ชี อุบลเนี่ยเพราะแกอยู่ นะแม่ของหลวงพ่อเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออก พอเสียงระฆังก็ให้มานั่งทำวัดสวดมนต์ มานั่งไหว้เฉยๆนั่งหลับนั่งเดินก็นั่งไป นะแม้กระทั่งฉันเนี่ย ฉันเสร็จก็หลับฟังธรรมก็หลับแต่ก็ต้องให้มานะแล้วก็ถามโยมที่อยู่เก่าๆตรงนี้ดูว่าหลวงพ่อเป็นพระที่ไม่ชอบโดยยิ่งกับการที่ มีธุระ ตอนเช้าต้องซักผ้าต้องอะไรเนี่ย นะเรามีกิจวัตรร่วมกัน นะเพราะนั้นนี่ถ้าไม่ลงฉันก็เชิญ ถ้าไม่ทำวัดสวดมนต์เกิน3 วันก็เชิญ นะหลวงพ่อเป็นนิสัยอย่างนั้นนะขอให้ทุกคนได้เข้าใจด้วยถ้าไม่พอใจอยู่ก็ไปได้ทันทีนะ นอกจากเจ็บไข้ได้ป่วยก็แจ้งกันจะได้ดูแลกันนะดูแลรักษากัน นะเรื่องของกิจวัตรมันเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราเข้ามาบวชแล้วเราไม่พยายามจะเอากิเลสออกจากใจเราจะมาบวชทำไม นะถ้าเรากลัวการทำวัดสวดมนต์เรากลัวการนั่งสมาธิเจริญภาวนา เราจะมาบวชทำไมเพราะเราเข้ามาเพื่อสวดมนต์เพื่อเจริญภาวนาเพื่อ จะถอดถอนอาสวะกิเลสออกจากจิตใจ นั่นคือความโลภความโกรธความหลงถ้าเรากลัวตรงนี้ก็หมายความว่าเรากำลังอยากรับโลภโกรธหลงโดยไม่สนใจใคร ถือทิฏฐิอสมิมานะเรียกว่าอีโก้แต่อีโก้ก็ไปสร้างวัดใหม่อยู่เองเลย นะไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ นะถ้าคิดว่าทำได้ก็ไปทำ นะต้องลดนะอีโก้เนี่ยต้องลดทิฏฐิสมิมานะ ความถือตัวถือตนไม่ใช่ว่าไม่ถือตัวถือตนฉันเป็นผู้หญิงไม่ให้ถือตัวถือตนอย่างไร คำว่าถือตัวที่ถือตนในที่ไหนหมายถึงว่าลด นะลดทิฏฐิอสมิมานะอาสวะกิเลส พยายามทำให้มันเบาบางนะเพราะนั้นก็ขอฝากนะขอฝากเป็นยิ่ง โดยยิ่ง นะถ้าไม่ลงมาฉันเกิน3 วันก็นิมนต์นะนิมนต์เลยนะทั้งพระทั้งแม่ขาวแม่ชีนั่นแหละ คอยดูที่ว่าถ้าอยู่คนเดียวจะอยู่ได้ไหม นะ คือนิสัยมันเป็นอย่างนั้นนะมาก็ไม่ร่วม ทำสังฆกรรมนี้อยู่ประมาณสัก10 ปีเนี่ย เพราะว่าบอกแล้วไงว่า ถ้าหาสิทธิ์ไม่ได้ใน25 พรรษาก็ไม่ต้องหาแล้ว นะแต่ในฐานะที่ยังต้องสร้างต้องดูแล นะพระพุทธศาสนาเป็นบุรุษหนึ่งที่อยู่ในพุทธศาสนา นะจึงต้องกล่าวนะกล่าวพระธรรมและพระวินัยนะเพื่อเป็นรูปเปรียบเยี่ยงอย่าง นะเพราะนั้นก็ขอฝากนะในโดยเฉพาะสถานที่ของเรานั้น มันต้องร่วมมือร่วมใจร่วมแรง ร่วมใจด้วยไม่ใช่ว่าใครจะไปไงก็ไป อย่างนั้นถือว่าหลวงพ่อไม่ใช่นะ ไม่ใช่หลวงพี่ประทวนหลวงพ่อประทวนก็ไม่ใช่นะ ระวังนะดิ้นเอาง่ายๆนะถ้าบอก 2-3 ทีแล้วก็ไม่รู้ดอกว่าลูกเต้าหล่อหลานใครก็ บอกให้ไปแล้วยังขืนอยู่ก็ไม่ชอบเหมือนกัน ไม่ชอบนะเพราะทุกบาททุกตังค์หลวงพ่อทวนนี่ไม่ได้เอามาเป็นส่วนตัวเลย นั้นจะไปนั่งไปอะไรได้มาเท่าไหร่ก็มาสร้างมาทำให้ศาสนา นะเราเข้ามาบวชเพื่อเข้ามาศึกษาลดละอาสวะกิเลสนะก็ช่วยกันนะ แล้วก็เห็นบ่อยๆเหมือนกันว่า พอฉันเสร็จแล้วก็ช่วยกันล้างถ้วยล้างชามสักนิดก็ดีนะ อย่าไปเกี่ยงโยมเลยโยมก็อาจจะมีภาระมากแต่เราอยู่ในวัดเนี่ยเราต้องทำให้เขาดูเรียกให้เขามาดูว่าเราปฏิบัติธรรมกันอย่างไร ไม่ใช่เรียกมาดูว่าเราเนี่ยแม่ อย่างนู้นเนี่ยไม่ใช่เลย นะหลวงพ่อเนี่ย ส้วมก็ตักนะ ส้วมก็ตัก ส้วมก็ทำตักปูกระเบื้องทำทุกอย่างนะ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยเทปูนติดปูนออกลอกแอกแรกอยู่เนี่ยโยมมาก็ต้องลงมารับโยม เหือสะเหือทรายต้องมานั่งยิ้มรับโยม นะ ไอเราเนี่ยแบบไหนที่โยมมาเนี่ยเดินจะชนนะมีน้ำใจถามโยมตรงนี้ไหมว่าเขามาจากไหนมาเที่ยวหรือมาอะไร มันต้องพูดสิครับท่านนะที่อยู่ในวัดเนี่ย โยมมายังไงเนาะขึ้นไปเที่ยวก็ระวังหน่อยมันลื่นมันอะไรก็ตีเตือนเขาได้บอกเขาได้ เฉยทำเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เป็น อะไรหรือว่าแบบไหนอาตมาไม่เข้าใจนะในการรับ นะแสดงความ อ่อนน้อมหน่อยนะไม่ใช่อ่อนแอนะ อ่อนน้อมอ่อนโยนไม่ใช่อ่อนแอแข็งแกร่งไม่ใช่แข็งกระด้าง หลวงพ่อทำงานหนักแต่ไม่ใช่ว่าจะมาอะไรมันธรรมะก็คือธรรมะไม่ใช่ธรรมะก็คือไม่ใช่ธรรมะ เราจะมาเรียกมันเหรอกิเลส เรียกมันดึงเราลงไปสู่ที่ต่ำที่ชั่วเหรอมิตรแท้เขาไม่นำกันลงไปอย่างนั้นดอก คนเทียมมิตรไอ้มิตรเทียมเนี่ยนำเราไปสู่ที่ต่ำที่ชั่วเนี่ยเราต้องเข้าใจสนทนากันคุยเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องชั่วเรื่องต่ำจะไปคุย เพราะมิตรอย่างนั้นมิตรนำไปสู่ทางต่ำทางชั่วอย่าไปคุย มิตรที่นำไปพ้นทุกข์มิตรที่พูดมีเหตุมีผลคนจริงใจคนสัตย์ซื่อเนี่ยเขาเรียกว่า คนที่คบกันได้ไม่นำไปสู่ความตกต่ำรอว่าวันไหนธรรมะจะสอนสั่งพวกนี้ให้รู้จักธรรม ว่าอะไรคือการเสียสละ นะเพราะว่ามันไม่ใช่ของใครทั้งนั้นวัดนี้เป็นของพระพุทธเจ้าของที่มันตกอยู่ในวัดนี้ต้องช่วยกันรักษา นะ นั่น ก็รอวันว่า วันไหนธรรมะที่สอนพวกนี้ให้รู้จัก หรือว่าตายไปแล้วไปสอนตอนตายมันจะลำบากแค่ไหนเพราะว่าเขาไม่ได้ศึกษา เราไม่พูดไม่ซ้ำไม่เติมไม่เพิ่มไม่ต่อให้เขาก็ เรื่องของเขาไปเขามาทำบุญก็ทำไป เขาอยากไหว้ก็ไหว้ไปเขาอยากกราบก็กราบไป เขาอยากมาร่วมก็ร่วมไป ถ้าใจเขาไม่ร่วมมันก็เรื่องของเขา นะเพราะบุญมันคือบุญเราไปใส่ร้ายป้ายสีใครไม่ได้ดอก นะเรื่องของสัจธรรมเรื่องของอริยสัจ เรื่องของการประพฤติปฏิบัตินะใครทำใครได้ สันทิฏฐิโกไอ้คนไม่ศึกษาไม่รู้ดอก ศึกษาแล้วต้อง นำมาปฏิบัติสันทิฏฐิโกอากาลิโกโอปนยิโกน้อมมาใส่ตัว เป็นปัจจตังเวทิทัพโพผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนผู้ปฏิบัติเท่านั้นจึงรู้ได้ เพราะฉะนั้นเขาไม่โน้มไม่นำไม่ทำแล้วเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจดอกต่อยเขาพูดยังไงเขาก็ไม่เข้าใจ นะเพราะเขาไม่ได้โน้มมาประพฤติปฏิบัติ ต่อให้เราพูดเรื่องทานเขาก็บอกว่าอย่างนอกเรื่องเราบอกบุญเขาว่ามันนอกเรื่อง นะที่จริงแต่ผู้รู้จึงรู้ว่าอ๋อนั่นบุญ ชักชวนทำบุญเชิญชวนทำบุญมันเป็นบุญ แนะนำเรื่องดีมันเป็นบุญขี้ขุมทรัพย์ให้ดี พูดเรื่องดีขี้ขุมทรัพย์ให้ นะไม่ใช่เป็นดูไม่ใช่เป็นด่าให้เสีย ด่านี่ด่ากิเลสไม่ได้ด่าคน ว่ากิเลสไม่ได้ว่าคนนี่ ก็วัดนี้สร้างมาเพื่อกำจัดกิเลสนี่เพื่อลดละกิเลสนี่ ไม่ใช่สร้างมาเพื่อเพิ่มเติมกิเลสให้คน ไม่ใช่มาเพิ่มทิฏฐิอัสมิมานะให้คนไม่ใช่มาเพิ่มอีโก้ให้คน ไม่ใช่มาสร้างเพื่ออวดคนสร้างมาเพื่อไว้กำจัดกิเลส สร้างมาเพื่อกำจัดกิเลส กิเลสคือความโลภความโกรธความหลง แต่วิธีการกำจัดก็เริ่มจากการให้ทานการเสียสละ เสียสละอะไร ก็เริ่มจากการเสียสละตัวเอง คำมาบวชในพุทธศาสนาก็เสียสละที่ต้องทำให้วัดนี้มันดี ปัดกวาดดูแลตื่นเช้ามาก็ต้องเดินดูปัดกวาดดูมัน นั่น มีกิจวัตรให้วัดมันดี เข้ามาบวชแล้ว เสียสละเริ่มเสียสละให้ทานไม่ใช่ว่าต้องไปให้อะไรมากมาย แล้วก็อภัยทานฝึกให้อภัยทานฝึกการเสียสละปัดกวาดดูแลวัดวาอาราม อะไรควรเหมาะควรในวัดควรไหวหรืออะไรควรทำลายอะไรควรเอาออกดูแลให้มันดี นั่นคือการเสียสละในการให้ทาน รักษาศีล กายวาจาใจสำรวม ศีลมีอะไร ก็รักษาให้มันดีสวดมนต์เจริญสติให้มันมีสติ เมื่อมันมีสติแล้วมันจึงจะไปฝึกสมาธิได้ ฝึกสมาธิทำจิตให้มันเป็นสมาธิบ่อยๆนะมันจึงจะเกิดปัญญาได้ เมื่อเกิดปัญญามันก็สามารถจะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสอันชั่วช้าต่ำทราม ไม่ไปเหยียบย่ำมันอยู่อย่างนั้นไม่เห็นดีเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นดี มุ่งหวังปรารถนาจะสร้างทำแต่คุณงามความดีในชีวิตนี้ มันไม่ถึง100 ปีมันจะมีอะไร มันผ่านมาสักเท่าไหร่มันให้อะไรเราบ้างในชีวิตที่ผ่านมานะ ต้องถามมัน บวชเราได้อะไร หรือว่าได้ผ่านไปวันๆหนึ่ง หรืออยู่รอดๆไปวันๆหนึ่งได้กินได้นอนไปวันๆหนึ่ง ท่านเอ๋ย เวลาที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์มันน้อยมาก ไม่รู้ว่าตายไปครั้งนี้แล้วเกิดใหม่ไม่รู้ว่าจะได้มาเห็นโลกนี้อีกไหม นะท่านทั้งหลาย อย่ามัวประมาท เราก็พูดได้แค่ที่เราพูด นะ ท่านอย่าคิดว่าท่านเก่งกาจหรือมีความรู้สามารถอะไรมากมายเลย ถ้าท่านยังไม่พอใจในการให้ทานท่านยังไม่พอใจในการรักษาศีล ถ้าท่านยังไม่มีปัญญาในการเจริญภาวนาฆ่ากิเลส ท่านก็ไม่พ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ดอก ต่อให้ร่ำรวยขนาดไหนก็มาเถอะจะพูดให้ฟังเองว่า ไอ้มีเงินมากมายขนาดนั้นน่ะมันจะไปซื้อสวรรค์ได้ไหมถ้าไม่ทำไว้ตั้งแต่เป็นมนุษย์ ต่อให้มีเงินสักหมื่นล้านแสนล้านก็ไม่สามารถจะซื้อสวรรค์ได้เลย ถ้าไม่ให้ทานรักษาศีลไม่เจริญภาวนาถึงขั้นที่ปิดอบายได้ ยังไงมันก็ตกนรกอยู่ดี นะเพราะอบายภูมิสี่เนี่ย มันต้องปิดด้วย หลักธรรมการกระทำไม่ใช่มีเงินแล้วปิดได้ ไม่ฆ่าสัตว์แล้วปิดได้ไม่ใช่ มีศีลไม่ฆ่าสัตว์แต่ก็ยังมีข้ออื่นที่นำไปลงนรกได้ ทิฏฐิสมิมานะสักยทิฏฐิความถือตัวถือตน เหมือนกับกูดีกว่าเขาอะไรอย่างนี้นั่นนำลงนรกได้ นะเพราะนั้นนี้อยากจะพูดเหลือเกินว่า เวลาที่เหลืออยู่นี้น้อยมากนะ อย่ามัวประมาทกันอยู่เลยไม่รู้ว่า เราจะตายกันตอนไหน ไม่ไรหลวงพ่อวันก่อนก็แทบหายใจไม่ออกเฮ้ยเป็นไรวะต้องให้คนชกปั้มหัวใจ ทั้งที่ไปหาหมอเนี่ยทุกอย่างเลยไม่มีอะไรผิดพลาดเลยทั้งความดันทั้งเลือดทั้งอะไรทุกอย่าง เส้นมันยึด โอ้นี่กำลังไอ้โควิดที่ไปเกาะปอดนะหายใจไม่ออกตายมันทุรนทุรายอย่างนี้หรือ นะ ความเจ็บปวดพอทนได้ตัวเองไม่เป็นไรมันหายใจไม่ออกตายก็แล้วไปเชื่อมั่นอย่างนั้นเพราะว่าชีวิตนี่ก็ ส่วนเกินของชีวิตที่กำหนดไว้เนี่ยมาหลายปีแล้วก็ตั้งใจว่าโอ้การเกิดครั้งนี้ชีวิตก็คงไม่เกิน30ปีมั้ง เคยพูดไว้ตั้งแต่เป็นฆราวาส ถ้าเกิน30ก็ถือว่าเก่งแล้วล่ะ เพราะ ตอนนี้มัน60แล้วมันได้กำไรมา30แล้ว นะก็เพียงแต่อยากจะพูดอยากจะนำอยากจะทำอะไรที่มันต้องเด็ดขาดกับตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าต้องการมามีชื่อเสียงได้หน้าได้ตาอะไรไม่ใช่เลย ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องอะไรเลย ไม่ต้องหรอก งานในหลวงนี่ก็เขาก็ฎีกามาจาก สำนักพระราชวังก็ไปนั่งปกก็ไป รับพระเทพในวันที่12ก็ไปอีกคือก็ไม่จำเป็นจะต้อง มีอะไรอะไรเหมือนใครเขาดอกหลวงพ่อประทวนน่ะ ก็เป็นหลวงพ่อประทวนเนี่ยไม่จำเป็นต้องบินสูงเหมือนใครเขา จงบินไปเท่าที่เราพอจะบินไหว แม้นท่าที่บินนี้อาจจะไม่เหมือนใครขอบินไปแค่ถึงฝันเท่านั้นพอ ศีลก็คือเรื่องที่ต้องรักษา เห็นหลวงพ่อเป็นนี้ก็รักษานะพระคุณเจ้าไม่รู้ว่า มีความคิดกันยังไง ถ้าบุญไม่มีบารมีไม่พร้อมเนี่ยคิดว่ามันยากนะพระคุณเจ้าทุกรูป การจะสร้างวัดการจะทำอะไรให้เขาศรัทธาเนี่ย นะ ไปสร้างที่หนองพวงน้อยเนี่ยตอนนี้ก็ศาลาเสา120ต้น แต่ไม่ได้พูดหรอกเรื่องบุญนี่ไม่บอกเรื่องของโยม ไม่ใช่เรื่องของพระ แต่เรื่องของโยมจะเข้ามาวัดเป็นเรื่องของพระที่จะต้องบอกว่าอะไรดีหรือไม่ดีอะไรควรหรือไม่ควร เรื่องของพระโยมจะไปพูดในบ้านอย่างนั้นมันเรื่องของโยมไม่ใช่เรื่องของพระแต่เข้ามาในวัดเป็นเรื่องของพระที่ต้องพูดว่าโยมเข้ามาวัดเพื่ออะไร ถ้าโยมไม่เข้ามาวัดจิตวัดใจโยมไม่มาให้อภัยกันบ้างไม่ต้องมาหรอก เพราะมายิ่งมายิ่งบาป เข้ามาวัดต้องมาดูข้อวัดข้อปฏิบัติ ท่านไปพูดต่อในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติสัพพะทานังธรรมทานังทินาเนติ การให้ธรรมเป็นทานก็ย่อมชนะการให้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงพระองค์ตรัสไว้อย่างนั้น ถ้าท่านเข้ามาแล้วนำเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเข้าไปพูดไปขยายต่อ มันก็เป็นการไม่ได้ให้ธรรม เมื่อไม่ให้ธรรมฝ่ายตรงข้ามของธรรมมันก็คือ อวิชชา อกุศลมันไม่เป็นกุศลแล้วมันเป็นอกุศล มันก็จะนำตนตกต่ำเห็นเขาทำดีแล้วจับจ้วงล่วงเกินว่ามันอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่ถูกต้องไม่ใช่ หลักการของผู้นำเขามีอยู่ ทุกอย่างทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราเข้าวัดเนี่ย นำสิ่งดีๆไปพูดก็เหมือนเราให้ทำนะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากแม่ขาวแม่ชีนะ